เอาละลูกโอเคนั่นเดี๋ยวพ่อน้ำมันไปหนึ่งนะลูกนะเอ๊บเอ้ยน้ำมันทางไหนวะ ทางครับพ่อโอเค แป๊บหนึ่งลูก ไอ้พ่อเราเนี่ย ทางนี้ถูกหรือเปล่าลูก เออน่าถูกนะพ่ออ่านี่ลูก มามามา อ่า โอเคลูก อ่ารอบเพื่อนลูกโอเคเจ็บ หนึ่งได้ไหม อ่าได้ครับพ่อโอเค อ่า เดี๋ยวพ่อขอเติมมาหนึ่งลูกนะเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อพาลูกไปเรียนละ อยู่แน่นอนครับพ่อ โอเค อ่าโอเคลูกเสร็จแล้วลูกหนึ่งหนึ่งพ่อตัดบัตรเครดิตก่อนนะ อืมโซตาย เอาให้ลูกลงเพลงแล้วเออเอ้ยหนึ่ง เออ เจิด โอเคลูกอ่ะแล้ว อ่ะมา เราไปกันต่อเลยลูกนะหาไปโรงเรียนได้เลยลูก ครับพ่อ ไปกันเลยวู้ฮู้ แล้ววันนี้ลูกคิดว่าลูกเป็นยังไงบ้างลูก ก็สบายดีครับพ่อ เออโอเคลูกมามา แม่ไวเลยเรา ขอบคุณครับพ่ออ่าไม่เป็นไรลูกพ่อไปแต่งตัวกันนะลูกนะ โอเคลูก ไปลูกกระโดดโอเคพ่อเอาเลยเอาหนึ่งครูมาแล้ว นั่งได้ โอเคครับ ขอบครับคุณครู เอาละบทที่เรามาเรียนวันนี้เดี๋ยวคุณครูขอตรวจก่อนนะ อืม รู้สึกว่านี่เรามันหนึ่งบทหนึ่งบทหนึ่งนะเดี๋ยวใครลบกระดานเนี่ยเฮ้ยเด็กมิ้นแน่เลยเฮ้ย เอาละนักเรียน ห้า บวก สิบเอ็ดเท่ากับเท่าไหร่ คำตอบคือ นับสิบหกครับโอ้เด็กดีเด็กดีเก่งจริง แป๊บหนึ่งลูก โอ้ เอาละเมื่อกี้คุณไปชุดแล้วมันดูหนักเกินไปนะ กูไปต่อแจ็คเก็ตแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวขอเก็บแจ็คเก็ตมันก่อนนะหนึ่ง จึบโอเค มา อันต่อไป สิบบวกสิบสองสิบหนึ่งร้อยหนึ่งเอ้ยไม่เอาดีกว่าเอาหนึ่งร้อยบวก หกร้อย หนึ่ง หกร้อยเจ็ดสิบ ห้าเท่ากับเท่าไหร่ หนึ่งร้อยสิบห้าครับโอเควันนี้จะมาเรียนเรื่องคาบต่อไปกัน โอเค ต่อไป พยัญชนะกอยู่ในพยัญชนะขเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับกอไก่ครับโอเคค่ะนี่ข้อใบหนึ่งนะ ต่อไป ติมหาซื้อรถจักรยานแต่เขาไม่ต้องการให้ทุกคนให้เล่นด้วย ข้อนี้ต้องสื่ออารมณ์และนิสัยของติมอย่างไร นั่นก็คือ ติ๊กตอกติ๊กตอก อ่ะใครดูบ้างทุกคนคอมเมนต์ด้วยนะ คำตอบก็คือนิสัยที่ก้าวร้าวครับแล้วก็ขี้เหนียว ถูกต้องเด็กนักเรียนข้อต่อไป ถ้าเกิดเต็มเป็นเด็กที่ขี้ โมโหและขี้เหนียวแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต อ่ะฉันรอกันนะว่า ถ้าเกิดเต้มเป็นเด็กที่ขี้เหนียวจะเกิดอะไรในอนาคตเต้นนะลูกนะ กดไหนแล้วอ่ะคืออะไร คำตอบก็คือ ไม่มีคนเล่นด้วยครับ ข้อต่อไป ถ้าเกิดเต้ยอยากกินอาหาร แต่เขาไม่ให้เต้ยจะทำอย่างไร คำตอบก็คือ เอ่อ อะไรหรอก ไม่เป็นขอคุณไม่เป็นไรครับ เร่งดีมาก โอเคกูดเลย เอาละเอาละ เลิกเรียนแล้วโอเคไปได้ ขอบคุณครับคุณครู เหนื่อยจังวันนี้ เอ้าพ่อมานอนรับลูกนานโอเคพ่อน้ำเราไปเลยไหมอ่าไปเลยลูกพ่อเห็นด้วยพ่อเห็นด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์เลยลูก เดี๋ยวพ่อมีมุกมากขึ้นแล้วเนี่ย บ้านบอลอยู่ที่สิบเอ็ดนะพ่ออย่าลืมอีกละเออพ่อไม่ลืมมาแล้วลูกโอ้โหคนของพ่อจะลืมได้ยังไงพลิ้วหนึ่ง พลิ้วอะไร กับเกียร์มาพ่อ เป็นไงลูกเว้นไหมเว้นไหม เว้นเด็กชนทุกอย่างเลยพ่อ คนไทยอย่างเนี้ยหรอกนะเว้นเว้นเก่งเก่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ยชนชนชนโอ้ยโอ้ย โอ้ยหนึ่งกลับกลับปรับเกียร์ก่อนลูกโอ้ยหนึ่งเหมือนเหมือนเขาปรับเกียร์นะโอ้ย ไม่มีความแดน ช่วยด้วยพ่อ มันดริฟต์มากเลยเนี่ยโอ้ย พ่อผมเดินเดียวเปล่าดีกว่าถ้าเกิดเราอยู่กับพ่อเนี่ย งั้นเราก็ไปกันเถอะลูกไป อืดโอเคกว่าจะขึ้นมาได้ พ่อครับแล้ววันนี้จะกินอะไรอะครับ อืมลูกเอาไปก่อนเลยลูกเดี๋ยวพ่อไปดูก่อน สารคดีช่องซัดมินมิน ในวันนี้พ่อทำมันฝรั่งผัดแครอทให้ลูกกินนะลูกนะ ขอบคุณครับพ่อ เอ้ยมันฝรั่งไก่ลูกมันฝรั่งไก่ ซุปไก่เจียวน้ำจิ้มผัดซีฟู้ด อันนี้ลูกได้แล้วลูก มานั่งกินมาลูกมา ครับพ่อแล้ววันนี้พ่อมีของขวัญพิเศษมาให้ลูกมาให้ลูกกันนะ คืออะไรเหรอครับ นั่นก็คือ เดี๋ยวพ่อให้ดูลูก ขอบคุณครับพ่องำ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 เออ ขอบคุณครับพ่ออ่าแล้วสิ่งที่พ่อจะให้ลูกนะลูกนะลูกยงมัน ลูกจะเอาไปปรับใช้นะลูกนะ นั่นก็คือพ่อเป็นการเรียนพิเศษลูก พ่อได้รวบรวมเงินจำนวนหนึ่งลูกเพื่อซื้อสิ่งนี้ให้ลูกลูกอาจจะเป็นรุ่นไม่ดีเท่าไหร่พูดถึงรุ่นไม่ดีคืออะไรอะพ่อ สิ่งที่ลูกไม่เคยมีมาก่อนอยากฝันได้ตั้งแต่เด็กเลยลูก นี่ลูกโทรศัพท์ลูกโอ้โหย ไอพ่อให้แล้วลูกนะ อันนี้เอาไปเลยลูก โอ้ขอบคุณนะพ่อโอ้ยโหลดเกมไปดีนะ เอาไว้โหลดเกมนะ โหลดเกมเราบอกแล้วกัน อู้ดีมากเลยอ่ะโอ้โอ้ดีมากเลยพ่อ พ่อดีลูกดีใจพ่อดีใจนะลูกนะ เรื่องลูก เดี๋ยวพ่อขอปิดผ้าม่านก่อนนะลูกนะ โอ้ยวันนี้ โอเคลูก อึ๊บ เอาละลูก แล้วลูกคิดว่าลูกอยากกินอะไรลูก อืมก็ไม่อะไรพ่อ ฮ่าฮ่าแล้วเราก็นอนเลยลูกนะ ครับครับอืมโอเคครับพ่อไม่เป็น อะไรลูกเอ้ยลูกไปดูสไลด์ทีโคอารุ่นนะลูกนะ ไอพ่อพูดอะไรอีกแล้วนะกดติดลิขสิทธิ์สิ หน้าหน้าหน้าลูกหน้าที่ของพ่อลูกนะ ตืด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 มีคนมามีคนมา ตืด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 หืมพ่อใครอ่ะเห็นนั่นน่ะ แป๊บนึงลูก เดี๋ยวพ่อไปดูให้ จุด โอ้ย พ่อเกิดอะไรขึ้น ลูกของคุณต้องไปร้ายแรงนี่คือหุ่นยนต์นี่คือหุ่นยนต์ตำรวจเสียงจากตำรวจ ขึ้นมาดีดี อะไรวะเนี่ย โอ้ยพ่อไม่นะ พ่อไปเลยพ่อ คุณชดใช้หนี้อย่างหนักหน่วง จนเกินไป เราขออนุญาตจับกุมคุณในฐานะตำรวจสปป.ลาว พ่อไม่นะ พ่อ โอ้ยอะไร โชคดีลูกพ่อไปแล้วนะ พ่อเฮ้ยทำไม อะไรวะเนี่ยแล้วพ่อเราไปไหน เราขอจับคุณคุณนะครับคุณสุกัญญามหาภัย จากเสียงของหุ่นยนต์ตำรวจปีดปีดโตโตโตตราดเฮ้ยคุณเอาพ่อของผมเลยทั้งนั้นนะ พ่อไม่นะ เฮ้ยเป็นอย่างนี้ไม่ได้ยังไงวะเนี่ยเฮ้ย พ่อทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ โทษทีลูกสงสัยพ่อลืมใจนี่อ่ะลูกรับไปนี่ไปด้วยอ่ะคุณสารภาพเลยนะครับ ฝากให้ลูกของฉันรับสิ่งนี้ไปด้วย สลากกินแบ่งรัฐบาล ฝากลูกด้วยลูกคืนนี้ โอ้ย พ่อเชื่อว่าลูกต้องทำได้ครับพ่อ เราขอจับตัวคุณในฐานะกบฏ ตืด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 เฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ย โอ้ไม่น่าเลยพ่อ ไปแล้วเด้อ พ่อไม่นะ โถเฮ้ยเราต้องสอบถามให้รู้เรื่อง เรื่องพันนี้ โทร พ่อเอ้ยจำได้เราเรา เราใช้สิ่งนี้ได้โอเคพ่อผมจะไปตามหาพ่อเดี๋ยวนี้แหละไปเลย พ่อผมแป๊บนึงนะผมกำลังไปช่วย พ่อไม่นะ ไอ้ พ่อ ลูกอยู่นี่โอเค พ่อผมไปไหนครับ พ่อคนนี้ลูกจับในห้องขังลูก แล้วลูกแล้วหนูจะทำอะไรล่ะ เออผมไปหาพ่อครับ อ่าได้ได้ได้ อ่า ลูกพ่อของหนูอยู่ในห้องขังเดี๋ยวขอรู้ข้อมูลนะ อ่า มันก็จะมีสองเหมือนเหมือนว่าจะมีสองคดีเนาะ น่าหนูนะ คดีอะไรอะครับ คดีเผาบ้านกับ มินี่เฮ้ยผมผมมินี่อย่างเดียวหรือเปล่า ก็อาจจะมีอย่างอื่นด้วยนะเดี๋ยวไปถามพ่อเขาดูก็ได้ โอเคครับอ่ะไปห้องขังสองได้เลยครับครับโอเคครับผมครับ พ่อครับเอ้ยเสียงใครนะ พ่อครับผมมาแล้ว ลูกพ่อบอกว่าอย่ามานี่ลูก ให้ลูกรอดูในไว้เบื่อหนทาง ผมจะมากับพ่อนี่ครับ